สวัสดีครับ เลขเด็ดหวยดังเข้าทุกวันกลับมาพบเพื่อนๆกันอีกแล้วนะครับ วันนี้วันที่เจ็ดมกรานะครับ วันนี้วันศุกร์นะครับ วันศุกร์แบบนี้นะครับ แน่นอนว่ามีหวยลาวพัฒนารอเพื่อนๆกันอยู่อีกเช่นเคยครับ ในช่วงสุดสัปดาห์แบบนี้นะครับ หวยลาวพัฒนาช่วงวันศุกร์น่าจะเป็นหวยที่เพื่อนๆนั้นรอคอยกันอยู่แล้วนะครับ เพราะว่าหนึ่งอาทิตย์เนี่ยมีแค่สามวันเท่านั้นนะครับ แล้วก็ในวันนี้นะครับ นอกจากหวยลาวพัฒนาแล้วยังมีเลขเด็ดรัฐบาลไทยที่นำมาฝากกันด้วยนะครับ แล้วก็เลขเด็ดฮานอยนั่นเอง เดี๋ยววันนี้ไปดูกันเลยดีกว่าว่ามีเลขเด็ดตัวไหนที่เด็ดๆกันบ้างนะครับ ไปเริ่มต้นกันที่เลขเด็ดเลขแรกที่นำมาฝากกันก่อนเลย คอหวยฮือฮาแหกขอเลขเด็ดงูสองหัวเลื้อยเข้าบ้านเชื่อมาให้โชค จัดไป สองเจ็ด เจ็ดสอง หนึ่งหกหนึ่ง มาทั้งสองตัวแล้วก็สามตัว ไปกันต่อที่เลขเด็ดแม่น้ำหนึ่งครับ จัดด่วนเลยงวดนี้ปล่อยหวยชุดเต็มมาแล้วนะครับ งวดวันที่สิบเจ็ดมกรานี้นะครับ งวดนี้ขอเน้นๆเลยเจ็ดกับแปดนะครับ แม่น้ำหนึ่งจัดให้เลยงวดนี้ ไปกันต่อที่เลขเด็ดฮานอยทั้งสามรอบ ฮานอยพิเศษรอบแรกเน้นสี่รองแปด สี่ศูนย์ สี่สอง สี่สาม สี่เจ็ด ศูนย์แปด สองแปด เจ็ดแปด แล้วก็สามแปด ไปกันต่อที่หวยฮานอยปกติรอบ สิบแปดนาฬิกาเน้นแปดรองสอง แปดศูนย์ แปดหนึ่ง แปดสี่ แปดหก ศูนย์สอง หนึ่งสอง สี่สอง แล้วก็หกสอง ต่อกันเลยที่ฮานอย วี ไอ พี รอบหนึ่งทุ่มเน้นหนึ่งรองเจ็ด หนึ่งสี่ หนึ่งศูนย์ หนึ่งสอง หนึ่งแปด สี่เจ็ด ศูนย์เจ็ด สองเจ็ด แล้วก็แปดเจ็ด ปิดท้ายกันที่หวยลาวพัฒนารอบสองทุ่มเน้นหนึ่งกับหกครับงวดนี้ หนึ่งสอง หนึ่งห้า หนึ่งหก หนึ่งเจ็ด หนึ่งแปด หนึ่งเก้า หกหนึ่ง หกสอง หกห้า หกเจ็ด หกแปด แล้วก็หกเก้านะครับ นี่คือเลขเด็ดหวยดังเข้าทุกวันที่นำมาฝากกันในวันนี้ครับ ไม่ว่าจะเป็นทั้งเลขเด็ดรัฐบาลไทย ฮานอยทั้งสามรอบ แล้วก็เลขเด็ดหวยลาวพัฒนารอบสองทุ่มอย่าลืมติดตามกันได้เลยในช่วงหัวค่ำสำหรับวันนี้เลขเด็ดหวยดังต้องขอตัวลาไปก่อนพบเจอกันได้ใหม่ในวันพรุ่งนี้ สวัสดีครับ